โอ้ยแค่นี้ก็รู้สึกหนักแล้วเนี่ย <laughs> โอ้โห โหแต่ ธรรมชาติสวยมาก แล้วดูนะทุกคนนะโอ้โหเห็นไหมหลอดไฟดวงไฟ กลางคืนเนี่ยเปิดไฟสว่างมากนะฮะมองมาจากสถานีนี่คือแบบโอ้โหชัดเจน เออ <laughs>
เออ เดินถอยหลังน่าจะดีอยู่
ฮะ เหมือนมันต้อง เปิดอาการหน่วง
ใช่
<laughs> ฮะ <laughs> เอางี้เลยเหรอ ไป ตอนนี้ก็หกโมงสี่สิบนะฮะบรรยากาศก็ประมาณนี้เลยฮะ เฮ้ยรถรถรถโอ้ ป้ายแดงด้วย โห วิว
ขับรถขึ้นได้ด้วยเหรอ
เอ้าทำไมจะไม่ได้แล้วโน เออคันแรก
แต่กว่าจะได้จนเหนื่อยในกายไปลายแม่ต้องนั่งเที่ยวจนเหงื่อแฉะตั้งหักตั้งแปะค่อยจะมีแม่
คนยากคนจนค่อยมีคนเข้ายากเข้าไกล คอมเมนต์ริมโขงซ้ายขวาถูกเดือดด้านแม่เขียวเสื่อมศักดิ์ศรีจะรวยจะจนขี้เกียจอย่าคน
โอ้ อ่า
อย่าเผลออย่า
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งทุกคน พักก่อน ทุกคนมาก็อย่าลืม มาขึ้นกันนะฮะ เดี๋ยวเขาจะหาว่ามาไม่ถึงเพชรบุรี ข้างล่างจะเป็นบรรยากาศงานนะครับผม โอ้ ไปไปกันต่อ
โอ้โหมีรถอ่ะ สนิทกันในซูเลยนะ
โอ้
ไม่ใช่ละเพราะที่รถกูขึ้นเขาอ่ะมันอยู่ที่คนแล้วไม่อยู่ที่รถกูหรอก
ก็ใช่ไง เดี๋ยว ขึ้น นั่งถ่ายรูปสักหน่อยไหม
เดินถอยหลัง
ยังเหรอวะเนี่ย โอ้ย โอ้ โอ้ แค่นี้เหนื่อยแล้วเว้ยไปทุกคน
กลัวน้ำหนึ่งขวดยังไม่พอละ
ไปต่อ
วันนี้ก็ซื้อกบมาด้วยดีกว่า
อะไรนะโคกสวยได้
เขาน่าจะขายข้างบนนะ ก็จะใส่แมสละ กูไม่ไหวจริง
ไปไปไป ไปทุกคนเพื่อภาพสวยๆ อ่ะ ตอนนี้เราเดินมาประมาณสิบนาทีนะครับ <laughs> พูดเล่นพูดเล่นห้านาทีนะฮะ
ไม่ใช่สิบโลนะครึ่งโล
เดี๋ยวแวะจุดนี้ก่อนก็ได้ เลี้ยวซ้ายก็น่าจะถึง
ไม่เห็นพี่ตูน
โอ้อันนี้ชันกว่าเว้ย โอ้โหคุ้มค่าทุกคน คุ้มค่า ไม่เคยไหน ไม่เดียวเมื่อยไหม ไป เราสิไปกันต่อ อึ๊บอึ๊บอึ๊บ โคตรสั่น
โอ้โหไปถึงนู่นและนั่นคืออะไรอ่ะเราต้องไปถึงสองอันนู้นเหรอ
เปล่าอันนี้แค่แรกอันนั้นมัน
อ๋อเขาสามลูกที่เขาว่า
คนละลูก เออนั่นแหละ แต่คงไม่ไปถึงขนาดนั้น
เฮ้ยแต่ถ้าแค่นี้มันก็ไม่สูงนะ
เดี๋ยว
มันก็น้อยกว่าเขาประจำเลย
ลงไปแล้วก็ขึ้นลูกนู้นใหม่ไง
โอ้โห
<laughs> ไอ้ที่พูดถึงเนี่ย
บ้าบอใครจะขึ้นหมดวะ สองชั่วโมง โอ้โห คนนี้ก็ขึ้นแบบ
ห้าโมงพอดี
น่าดูน่าดู ไม่รีบ
ออนไลน์ และคือต้องแบบคือเข้าใจอารมณ์ไหมทุกคนคือแบบต้องมาแบบ จุดสุดท้ายอะ <laughs> ไปเที่ยวจุดอื่นกันมาแล้วนั้นเป็นจุดสุดท้ายอะโอ้มีของขาย
รอดได้
มีของขาย
อ้าวหนูเหมือนกัน
โอ้ยหัวสิปวด โอ้ อาชีวะเพชรบุรี แสดงว่าขึ้นผิดเวลา
ฮะ
มันต้องขึ้นเย็นกว่านี้
เย็นรถเนาะ
เยือนเมืองถิ่นพริพรี อยากกินอะไรไหม
ยัง ขึ้นไม่อยากกิน
ยังมีอีกเหรอเนี่ย
โอ้ก็มีเรื่อยๆแหละ ให้ซื้อน้ำขึ้นไปไหม
ซื้อดิ
มันคงไม่มีขายแล้วมั้ง
เออปะปะ จอดแวะซื้อน้ำมาก่อนนะทุกคนนะ ไปได้น้ำแล้วไปกันต่อ โอ้ถ้าถ้ารถมอเตอร์ไซค์เนี่ยตอนฝนตกน่าจะยากนะโอกาสลื่นเยอะมากๆเหมือนกันนะเนี่ย
โอ้โห
ขึ้นไหม
ขึ้นเลยดูจ้า
ศาลาชื่นใจนี่ไงไอ้ศาลาเย็นใจ
เห็นอะไรไหมเนี่ย
<laughs> อะไรอ่ะ ไป ตอนมาไกด์บอกว่าเก็บลิงไว้หมดแล้วนะฮะแต่ตอนนี้ เยอะมาก โอ้โห adventure ไป
โอ้มีบูธอาหารตลอดเขา
โอ้แต่กลางคืนน่าจะสวย
มีบูธอาหารตลอดเลย
โอ้ยลืม ขึ้นเนี่ยเหรอ กลับมาทางที่เขาไป โอ้
อ๋อเรามาแค่นี้ก็พอลงได้นะ
อ๋ออันนั้นเขาจัดฉากหนู โอ้โห
เหงื่อแรกเหงื่อแบบ
โอ้ย กลับถึงรถไฟกูหลับเลยเนี่ย
โอ้โห ดู
โอ้
ไอ้วนะพี่ ทำไหม
เป็นไง adventure ไหม เฮ้ยมีคนขึ้นไปนี่หว่า เป็นไงทุกคนสวยนะสวยนะ แนะนำ ต้องลองมาเดินกันหน่อย
ข้างบนมีอะไร
โอ้ ไปเราไปกันต่อนะทุกคนนะ
สวยจริงไหม
มุมสวยจริง
แต่ว่าคนถ่ายไม่สวย
ชอบบรรยากาศแบบนี้จริงๆ
อ๋อที่นี่จะทันแล้วห้องโมง
พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติพระนครคีรี ไป คงจะสุดๆแล้วล่ะตรงนี้ มาไกล
ถึงสักที
ยังมีอีกนะ
หยุดที่วันอาทิตย์ไม่ต้อง
<laughs> โอ้พรุ่งนี้กลับถึง กรุงเทพก็ ห้าทุ่มเที่ยงคืนซะมั้ง
ถ้าจะขับรถอีกอ่ะ
เออ
ก็จะรู้สึกยังไง ถ้ามันจะมีดาวอย่างเงี้ย
ว้าว ว้าว อึ๊บ โอ้โห คุ้มค่า
สงสัยจะเป็นลูกฮอส
อ่ะตอนนี้เราก็ มาสุดแล้วนะครับผม
มาจากโรงเรียนฮอส
ก็จะลงกันแล้วนะฮะ โอ้เขานู้นคนก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ย ทุกคนก็คลิปในวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมบอกว่ามาสุดแล้ว ถ้าใครอยากมาชมบรรยากาศจริงๆก็มากันได้นะครับผมถ้ากลางคืนเนี่ยเขาจะเปิดไฟ จะสวยมากนะครับผม อ่าประมาณนี้นะครับ อ่าเขาเริ่มเปิดไฟแล้วทุกคนนะ ตอนนี้ก็ห้าโมงสี่สิบละ เราก็ กำลังจะลงนะครับผมกำลังจะลง